ครับผมช่างหม่องครับ เดี๋ยววันนี้ผมมีเครื่องอัดฉีดมาแนะนำหนึ่งตัวนะครับผม ใช้งานได้ดีครับ ราคาประหยัด เดี๋ยวเราไปดูกันว่าตัวไหนครับผมไปเลยครับ มือการใช้งานนะครับผม นี่ครับ คู่มือการใช้งาน นี่ครับผมไฮไลท์ครับ แถมสายครับผม อันนี้อุปกรณ์ข้อต่อต่างๆนะครับผม อันนี้ก็คือสายน้ำเข้าครับ อันนี้คือปืนฉีดนะครับผม นี่มาแล้วครับผมพระเอกครับผม นี่ครับ Bazuka ครับผม นี่ครับแรงดันทั้งหมด 400 บาร์นะครับผม Bazuka CNPD 882 เครื่องทำความสะอาด 400 บาร์นะครับผม 4,000 วัตต์ครับ นี่ครับ ทำดูของจริงครับ สามารถ นี่ครับ ปรับได้ครับผม ปรับแรงดันได้ครับ นี่สามารถปรับแรงดันได้ครับผม นี่ครับ มีเกณฑ์แรงดันบอกครับผม นี่ท่อน้ำออกนะครับผม อันนี้ท่อน้ำเข้า เดี๋ยวเรามาใส่น้ำเข้ากันครับ อุปกรณ์ที่แถมมาให้ครับ นี่ครับน้ำเข้าจะมีไส้กรองในตัวนะครับผม มีไส้กรองในตัวครับ ช่วยกรองสิ่งสกปรกก่อนเข้าไปในเครื่องได้ครับ แล้วก็ขันเข้าไปนะครับผม ประมาณนี้ แล้วก็ นี่ครับสายน้ำออกนะครับผม เราจะต่อเข้าที่นี่ แล้วก็มาใส่ปืนครับผม ใส่ปืนก็ลักษณะประมาณนี้ครับผม ประมาณนี้เลย เดี๋ยวเราไปลองใช้งานกันครับผม สายยางเสียบเข้าไปแบบนี้ครับ ขันเข้าไปแบบนี้นะครับผม นี่แล้วกดเข้าไปแบบนี้ครับ อันนี้กรองสิ่งสกปรกอีกหนึ่งชั้นนะครับผม เป็นชั้นนอกครับ เสียบเข้าไปแบบนี้ แค่นี้เราก็สามารถใช้งานได้เลยครับผม เดี๋ยวเราไปใช้เทสกันครับ เดี๋ยวเรามาลองใช้กันครับ เปิดสวิตช์นะครับผม นี่ก็น้ำสูบครับ นะครับสูบน้ำนะครับ แล้วเรามาเปิดกลไกครับ นะครับเดี๋ยวเครื่องจะดูดน้ำเองนะครับ สังเกตนะครับ เครื่องจะดูดน้ำเข้าไปแล้วนี่ดูกรองนะครับ ดูจากกรองเครื่องนี่ครับเครื่องดูดน้ำเข้าไปนะครับเดี๋ยวผมลองฉีดดูครับ นี่ เครื่องรุ่นนี้สามารถ ดูดน้ำได้เองนะครับผม นี่ครับต่อจากถังนะครับผมไม่ได้ต่อจากก๊อกนะครับ เดี๋ยวเรามาดูแรงดันน้ำกันครับผม ซูมใกล้ๆ ดูนะครับว่าพื้นจะขาวเลยนะครับ จากที่เราฉีดนะครับผม แรงดันได้อยู่นะครับนี่ครับ สำหรับฉีดพื้นล้างรถทำความสะอาดอะไรได้หลายๆอย่างนะครับฉีดพื้นล้างรถ ไว้สำหรับครัวเรือนได้ดีนะครับ ขาวเลยครับผมสำหรับ ฉีดพื้นหน้าบ้านฉีดอะไรหลายๆอย่างนะครับนี่ผมฉีดให้ดูนะ นี่สำหรับไว้ติดบ้านครัวเรือนนี่สบายมากครับ นี่ครับผม Bazuka ครับผม เครื่องอัดฉีด 400 บาร์ครับสำหรับครัวเรือนหรือว่าเอาไว้ล้างแอร์ก็ได้นะครับผมช่างแอร์ก็ใช้ได้ดีครับมีปืนอุปกรณ์ครบ